สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย โชคดีทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะวันนี้จะเล่าเรื่องฝันเห็นลุงพลค่ะ แล้วไม่ได้ตื่นเต้นว่าฝันเห็นลุงพลนะคะคือที่ตื่นเต้นคือใกล้วันหวยออกพอจะบอกว่าตื่นเต้นฝันเห็นลุงพลเดี๋ยวก็จะมีเพื่อนๆมานั่งแบบหมั่นไส้อีกนะขิวขิวเขายังหาว่าเราเป็น FC ข้างนู้นข้างนี้อยู่นะคะ <laughs> ข้างเอส โอเค จะเล่าที่ฝันนะคะ ฝันว่าตัวเองเนี่ยไปขึ้นรถ เป็นคล้ายๆคันหนึ่งอะเราอุ้มน้องหมาอยู่ในมือเราหมาน้อยที่เราเลี้ยงนี่แหละ แล้วเสร็จแล้ว ก็จะข้ามไปอีกที่หนึ่งน่ะไปไม่ได้เลยบอกว่าอ้าวลุงลุงลุงมาจอดตรงนี้ไม่ได้หมายถึงลุงพลนะคะมีคนขับรถคล้ายๆปิกอัพหรืออะไรอย่างนี้แต่เป็นรถบรรทุกของอะบอกว่ามันขวางอยู่นี้จะลงยังไงจะไปยังไงมันมีรถจอดต่อกันของขวางนะ พี่กลินก็เลย บอกให้แกแบบนั่นให้แกก็เลยเลื่อนให้แล้วก็ให้ลงพอเราลงไปเราไปขึ้นอีกคันหนึ่งเราจะเอาน้องหมาเอาไปเก็บที่บ้านก่อนเอาไปไว้ที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเอาของแต่บังเอิญรถคันนั้นที่ขึ้นไปมีลุงพลนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะมีลุงพลนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นใครแต่เป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละสายลุงนั่นแหละแล้วเขาก็พูดอะไรขึ้นมาไม่รู้พี่กลินจำไม่ได้จำได้แต่ว่า ตัวเองก็พูดตอบกลับไปว่า ต้องรวยสิต้องรวยมากๆรวยแบบเยอะๆเลยอย่างเงี้ยรวยพากันรวยแบบโอ้โหล้นฟ้าเลยรวยรวยรวยพูดแบบนี้เสร็จได้ยินเสียงลุงพลพูดมาตอนแรกไม่ได้โฟกัสไปเห็นลุงพลนะคะในฝันน่ะคุยกับยูทูบเบอร์อยู่อยู่ๆก็เสียงลุงก็พูดขึ้นมาว่าพี่หมอกลิ้นได้ยินข่าวว่าเคยมีรถ BM มีรถ BM ไม่ใช่เหรอ พี่กลินก็เลยมองฟับไปเห็นลุงนั่งอยู่ตรงนู้นน่ะแต่ไม่เห็นป้านะคะพี่กลินก็เลยบอก ใช่ใช่เคยมีรถ ค่ะเคยมีรถ BM แต้มแต้มแต้มแล้วรถ BM คันนั้นเลขทะเบียนอะไรเพื่อนๆค่ะเลขทะเบียนรถอันนั้นนะคะบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะคะค่ะอันนี้เป็นความรู้สึกที่ ฝันแล้วก็อยากเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังว่าอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับลุงพลอีกแล้วในตัวเลขที่จะออกในวันที่1ธันวาคมนี้นะคะและวันที่10ธันวาคมนี้อย่าลืมนะคะเพื่อนๆพี่กลินจองคิวตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องไปที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชแน่นอนเฉลิมฉลองวันที่10ธันวาคมครบรอบ1ปีเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชค่ะเฮงๆรวยๆนะคะเพื่อนๆเลขที่ลุงถามถึงในทะเบียนรถนะคะ รถ BM คันเก่าของพี่กลินที่ขายไปแล้วนะคะคือ 3816 ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เลขวันเกิดของลุงด้วย ลุงเกิดวันที่ 17 ค่ะ 17 สิงหาคมนะคะ 2519 อายุลุงปีนี้ก็ 47 ขวบ พอดีพอดี โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ